นี่แม่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
อะไรคะคุณเสือดำ
ก็นั่นไงนั่งหน้าขาวอยู่นั่นไง
อ๋อก็น้องเสือขาวไงคะ
โหยเสือขาวเหรอตั้งชื่อให้เสร็จสรรพเลยนะ
แม่ไปรับน้องมาจากสุโขทัยไงคะ
มาจากสุโขทัยแล้วไง ไปเที่ยวไม่เอาแมวไปด้วยแค่นี้ก็แย่พออยู่แล้ว
โอ้แม่ขอโทษนะจ๊ะ
ขอโทษขอโทษ เลิกได้แล้วนะไอ้นิสัยแมวงอกเนี่ย
เสือขาวก็จะมาอยู่กับเรานะ
แล้วถ้าบอกว่าไม่ให้ไม่ได้จะได้ไหมล่ะ
น้องมาไกลนะให้น้องอยู่กับเราเถอะ
ก็ได้ก็ได้ขี้เหร่อย่างเงี้ยให้อยู่ด้วยก็ได้
อาชิบอาชิบ
แต่คิดคิดดูแล้วอ่ะ ก็น่าใส่ห้าแถวให้แม่นะเนี่ยโทษฐานที่เอาแมวน้อยมาเลี้ยง แถมไม่บอกกันก่อนอย่างนี้มันน่านัก
แม่ขอโทษคราวหลังจะไม่ทำอีกแล้วนะคะ